สำหรับวันนี้ ไม่ขอแนะนำท่านในด้านโทสะจริต และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของกสิณ เพื่อเป็นวิปัสสนาญาณ และการเจริญพระกรรมฐาน ถ้านักปฏิบัติพระกรรมฐานมีความฉลาดจริงๆท่านก็ใช้สมถะทุกจุด หรือทุกกองเป็นวิปัสสนาญาณไปในตัว ในวันก่อนได้พูดถึงด้านกสิณ ถึงจตุตฌาน แล้วก็ได้พูดมาถึงด้านพรหมวิหารสี่ เป็นอนุว่าถ้าเราใช้จตุตฌานในด้านกสิณก็ดี ความจริงพรหมวิหารสี่นี่ก็เข้าถึงจตุตฌานคือฌานที่สี่เหมือนกันคือฌานที่สี่เหมือนกัน ก็เป็นอนุว่าทำจิตของเราให้ระงับจากโทสะ แต่ถ้าว่า เป็นเจโตวิมุตติ คำว่าเจโตวิมุตติหมายความว่า โทสะหลุดพ้นโดยอำนาจของกำลังจิตที่ข่มเขาไว้ ไม่ใช่ตัดให้ขาดไปเลยทีเดียว ถ้าหากว่าจิตของเราเข้าถึงฌานที่สี่จัดว่าเป็นเอกคตาโกเบคารม นี่ให้เข้าใจคำว่าเอกคตาให้ดี เอกคตามีแปลว่ามีอารมณ์เป็นอันเดียว อุเบกขาเฉยจากอารมณ์ภายนอกทั้งหมด และอุเบกขาตัวนี้จะไปตัดสินว่าเฉยไม่เอาเรื่องอะไรทั้งหมดไม่ใช่อย่างนั้น เฉยจากอารมณ์อย่างอื่นที่จะเข้ามากระทบกระทั่งจิตที่ทำให้เกิดโทสะ อารมณ์ต่างๆมันเข้ามาได้แต่จิตไม่ยอมรับรู้จิตยืนทรงอยู่อย่างเดียวคือจิตเป็นสมาธิ จับภาพกสิณเป็นอารมณ์ ตัวจิตจับเฉพาะอารมณ์อย่างกสิณอย่างเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับอารมณ์อย่างอื่นอย่างนี้เรียกว่าเอกคตารมณ์ และเป็นอุเบกขารมณ์ที่ไม่ยอมรับทราบอารมณ์ก็อย่างอื่น ตอนนี้ถ้าจิตทรงนิ่งอยู่อย่างนี้ โทสะมันก็เข้ามาไม่ได้ หรือว่าเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถจะทำจิตให้หวั่นไหวได้ เพราะสภาวะของจิตตอนนี้ก็มีสภาพเหมือนกับเสาหินที่เราปักแน่น ลมจะโยกจะพัดมายังไงก็ตามเสาหินไม่โยกคลอน ข้อนี้มีประมาณชั้นใด ถ้าจิตของพระโยคาวจรทั้งหลาย เข้าถึงฌานที่สี่ ก็เห็นว่าจะไม่ต้องพูดเฉพาะโทสะอย่างเดียวจะเป็นอารมณ์ของราคะก็ดีจะเป็นอารมณ์ของโลภะก็ดีจะเป็นอารมณ์ของโทสะก็ดีจะเป็นอารมณ์ของโมหะก็ดี ไม่สามารถจะเข้ามายุ่งกับจิตได้ จิตจะทรงตัวเฉพาะแต่ว่ามีอารมณ์แน่นมีความหนักในอารมณ์มาก เหมือนกับข้าวหินหนักๆเข้ามาวางไว้ นี่เป็นอันว่าอารมณ์ของกิเลสระงับไปได้การทรงตัวของจิตแล้วจิตเข้าไปกดเขาไว้ และเมื่ออารมณ์ตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ที่ทำให้คนผู้ทรงฌานขนาดนี้มีความหลงผิด คิดว่าตนเองเป็นผู้หมดจากกิเลสคือหมดจากราคะหมดจากโลภะหมดจากโทสะหมดจากโมหะหลงว่าเป็นพระอรหันต์ อันนี้ดีมาก ขอบรรดาท่านนักปฏิบัติทั้งหลายให้ระมัดระวังให้มากที่สุด ให้รู้ว่าอารมณ์ของเราเวลานี้อยู่แค่ขั้นสมถะภาวนา เหมือนกับว่าเราจับเสือมันได้แล้วก็กดคอเสือลงไป มัดขาซ้ายมัดขาขวามัดขาหน้ามัดขาหลังเสือก็แล้วก็กดนิ่งเขาไว้ จงอย่าคิดว่าเวลานี้เราฆ่าเสือตายแล้ว ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ เสือหลุดจากมัดพลัดจากการกดคอไว้ได้เสือก็จะกัดเราตายเมื่อนั้น เป็นอันว่ากิเลสทั้งหลายที่สงบนิ่งไปด้วยอำนาจของฌานสมาบัติ ก็เป็นกิเลสที่ยังมีกำลังสมบูรณ์ แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะทำลายอารมณ์จิตของเราเท่านั้นเอง นี่เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ตามที่แนะนำพระลูกชายในช่างทอง หรือใครก็ตาม ให้เอาจิตเข้าใช้วิปัสสนาญาณคือถือถือฌานสี่เป็นพื้นฐาน เพราะฌานที่สี่นี่เป็นฌานที่มีกำลังใหญ่มาก สามารถจะตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ภายในพริบตาเดียว ไม่เหมือนฌานหนึ่งฌานสองฌานสาม ถ้าฌานหนึ่งอารมณ์จิตจะมีความงอนงันมากแต่ก็มีสามารถทำลายกิเลสได้แต่ก็ชักช้า เหมือนกับคนที่มีแรงน้อยฟันต้นไม้ใหญ่ก็ขาดช้าหน่อย ฌานที่สองมีกำลังมากขึ้นก็สามารถจะตัดกิเลสให้ขาดเร็วขึ้นแต่ก็ยังใช้เวลาอยู่ เมื่อถึงฌานที่สี่นี้ก็รู้สึกว่าขอโทษถึงฌานที่สามกำลังดีขึ้นมากต้องก็ต้องจะตัดต้นไม้แต่ใช้เวลาเร็วกว่านิดหนึ่ง พอเข้าถึงฌานที่สี่นี้จิตมีกำลังสมบูรณ์มาก มีความเข้มแข็งมากสามารถจะประหัตประหารกิเลสให้ตัดไปได้โดยฉับพลันถ้าเรามีปัญญาพอ นี้ปัญญาที่เราจะนำเอาฌานสี่ของกสิณเข้าไปตัดกิเลส มันทำกันยังไง ท่านก็ให้ยกกสิณภาพกสิณนี่เป็นวิปัสสนาญาณ เพราะเราทำกสิณ จับกสิณขึ้นไปเป็นวิปัสสนาญาณก็กสิณเป็นสมถะ ความสงสัยก็จะเกิดขึ้นว่าเมื่อสมถเป็นสมถะแล้วจะนำมาเป็นวิปัสสนาญาณได้ยังไง เขาทำกันอย่างนี้จะบอกให้ฟัง จับภาพนิมิตกสิณให้ทรงตัวเต็มที่ทรงถึงฌานสี่ ภาพกสิณจะเป็นประกายแพรวพราวจิตจะทรงอารมณ์แน่น ตอนนี้คลายอารมณ์จิตลงมานิดหนึ่ง คลายอารมณ์จิตเข้ามาถึงอุปจารสมาธิอาการคลายนั้นมันไม่ยากก็ต้องไปตั้งท่าต่างๆถอยหลังว่าเราจะใช้อารมณ์คิดเท่านั้น จิตมันก็คลาย ตอนคลายลงมาตอนนี้ภาพกสิณจะหายไป หรือถ้าไม่หายภาพกสิณความแจ่มใสของกสิณก็จะลดตัวลง เจอความมีมีการมืดมัวหมองมัวคล้ำ ปรากฏขึ้นมองเห็นกสิณไม่ชัดเจน แล้วถ้าปล่อยจิตตกลงมาอีกนิดต่ำจากอุปจารสมาธิภาพกสิณจะหายไป นี่เราก็ยกจิตขึ้นสู่อุปจารสมาธิจิตมีความสบายมีปีติ เพราะว่าทรงสมาธิได้ดีก็มีฌานสี่เป็นพื้นฐานมาแล้ว ตอนนี้ก็นำเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ในด้านวิปัสสนาญาณอย่างอ่อนขึ้นมาพิจารณา พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม ทั้งหมดนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ เพราะว่าเป็นสภาพไม่เที่ยงเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไป เมื่อสภาวะความเสื่อมมีขึ้นมันก็เป็นทุกข์ถ้าเราจิตเข้าไปยึดที่เรียกว่าทุกขัง ทุกข์เพราะมันไม่ทรงตัวแต่ว่าจิตเราไปยึดว่ามันจะทรงตัว ในที่สุดสภาวะทั้งหมดเป็นอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด นี่ท่านพูดถึงสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต นี่เราก็มาจับภาพกสิณนี่เข้ามาเปรียบเทียบกับไตรลักษณญาณหรือวิปัสสนาญาณอย่างอ่อน เพราะได้โปรดจำไว้ด้วยนะ ว่าถ้าจิตเรายังอยู่ในเขตของไตรลักษณญาณก็ถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณอย่างอ่อน แล้วมาดูภาพกสิณนี้ภาพกสิณนี้ความจริงกว่าเราจะสร้างขึ้นมาได้มันก็เป็นไปด้วยความลำบาก เมื่อสร้างขึ้นมาทรงตัวดีแล้ว ภาพกสิณไม่ได้ทรงอยู่กับจิตของเราตลอดกาลตลอดสมัย ขณะใดเมื่อจิตของเราคลายจากสมาธิ ขณะนั้นก็ปรากฏว่า ภาพกสิณหายไป เมื่อเราต้องการภาพกสิณอะไรเราก็ดึงขึ้นมาเมื่อนั้น นั่นก็ปรากฏ นี่ก็เป็นอันว่าภาพกสิณนี่มีสภาพไม่เที่ยง ถ้าเที่ยงจริงๆแล้วก็เมื่อภาพกสิณทรงตัวดีนั่นได้อำนาจของฌานสี่ ก็จะต้องทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยตามนั้น แต่ถ้าว่านี่จิตของเราเคลื่อนเมื่อไร ภาพกสิณก็หายไปเมื่อนั้น ฉะนั้นภาพกสิณนี่จึงเปรียบได้กับไตรลักษณญาณที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส เพราะภาพกสิณนี่เป็นแต่เพียงนิมิตเท่านั้นส่วนที่เป็นความเสื่อมจริงๆก็คืออารมณ์จิต อารมณ์จิตของเรามันไม่เที่ยง ถ้าอารมณ์จิตของเราเที่ยงจริงๆเมื่อเราจับภาพกสิณทรงได้ถึงฌานสี่กสิณมีสภาพชัดเจนแจ่มใสเป็นประกายน่ารัก จิตของเรามีความต้องการให้ภาพกสิณทรงอยู่ตามปกติ แต่ถ้าว่าสักครู่เดียวเท่านั้นภาพกสิณก็สลายตัวไป ทั้งนี้เพราะจิตของเราไม่ทรงตัวนี่เป็นอันว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่เที่ยง ไม่ใช่เป็นแต่เพียงสิ่งที่เป็นรูปเท่านั้น แม้แต่สิ่งที่เป็นนามคือจิตของเราก็ยังมีสภาพไม่เที่ยงด้วย เพราะมันไม่มีการทรงตัวอย่างจริงจัง เมื่อจิตของเรามีสภาพไม่เที่ยงอย่างนี้เรามันจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เราก็ต้องทรงสภาพพิจารณาเห็นได้เลยทีเดียวว่าถ้าขณะใดจิตมีความผ่องใสขณะนั้นอารมณ์ของเราเป็นสุข ในขณะใดอารมณ์จิตเกิดความฟุ้งซ่าน พลัดพรากจากกรรมกรรมฐานคือฌานสี่ ขณะนั้นจิตคลายจากความความดีอารมณ์มันก็เป็นทุกข์ เพราะอะไรเพราะตัวเบกขาหายไป เอกคตาคืออารมณ์มันเดียวทรงตัวหายไป อันนี้เบกขาตัวกันอารมณ์ต่างๆที่ให้เข้ามายุ่งจิตมันหายไป ไอ้กรรมกิเลสทั้งหลายก็เข้ามากวนใจได้ทำให้จิตโยกโครงมีอารมณ์เป็นทุกข์ เนี่ยตัวทุกข์ตัวนี้ที่เข้ามายุ่งกับจิตเพราะอะไรเป็นปัจจัย เราพิจารณาได้ที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าตัวทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยตัณหาคือความทยานอยาก ตอนนี้เราเวลาเราจะเดินกรรมฐานอยู่มันอยากอะไร ต้องดูความอยากของมันอยากอะไร มันอยากชั่วจิตจึงเคลื่อนจากความดี ถ้ามันอยากดีเสร็จแล้วจิตก็จะทรงความดีอยู่ได้การทรงตัวของจิตจะไม่สลายไป นี่ความอยากตัวนี้มาจากไหน ที่อยากชั่วจิตทรงตัวดีแล้วมันเคลื่อนก็เพราะว่าจิตมันอยากคิด อยากคิดถึงอารมณ์ภายนอกนอกจากอารมณ์กสิณที่เราต้องการ แล้วก็หันไปดูว่าเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้น ถอยหลังลงไปก่อนหน้าที่เราจะเจริญพระกรรมฐาน ก่อนที่อารมณ์จิตจะถึงตอนนี้เราจะพิจารณาได้ว่าจิตของเราคบกับความชั่วดูมาก จิตคบกับความโลภ จิตคบกับความรักในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส จิตคบกับความโกรธ จิตคบกับความหลงคือหลงความมีอารมณ์ฝืนกฎของความเป็นจริง มีที่อารมณ์จิตของเราดิ้นอยู่อย่างนี้ไม่สามารถจะทรงกสิณอยู่ได้ก็เพราะไอ้ตัวจังไรคือกิเลส สี่ประการได้ได้แก่ความรักความโลภความโกรธความหลง มันเข้ามาดึงใจ นี่กิเลสในรากเหง้าของกิเลสพระพุทธเจ้าเรียกว่าสามประการเป็นโลภโกรธหลง หรือรักโกรธหลง อันนี้ความโลภกับความรักมันเป็นตัวเดียวกัน ถ้าเรารักจึงอยากได้ ความโลภคือความอยากได้ ที่แยกออกไปเป็นสี่ก็เพื่อท่านหลายมีความเข้าใจว่าอารมณ์จิตของเราไม่คล้องอยู่อารมณ์ทั้งสี่ประการ จะไปบอกว่าโลภอย่างเดียวหรือจะหาว่าความรักล่ะไปไหน นี่เป็นการป้องกันเขาไว้กับป้องกันเข้าใจผิดของบรรดาท่านหลาย ถ้าไปอ่านตำราจะเห็นว่าไอ้ความรักไม่มีนี่มีแต่ความโลภ ถ้าในปัจจุบันจุดจึงเขียนได้แต่ความความรักไม่มีความโลภจะเกิดการสงสัย นี่เราก็มาพิจารณาใจว่าจิตของเราที่มีสภาพง่อนแง่นคลอนแคลนไม่ทรงตัวหาความเที่ยงไม่ได้ เมื่อสภาพกสิณหายไปไม่สามารถจะทรงได้อารมณ์อยากจะให้มันเกิดอีกมันไม่เกิดอาการความทุกข์มันเกิดก็เพราะกิเลส กิเลสคือความรักกิเลสคือความโลภกิเลสคือความโกรธกิเลสคือความหลง มันยังมีอำนาจเหนือหัวใจเราเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ ตอนนี้เราจะทำยังไง จะให้กสิณอย่างนี้ที่กำลังของฌานทรงตัวด้วย ได้ความสุขคือเอกคตากับอุเบกขาที่เป็นอารมณ์เอกคตาจิต ที่จัดว่าเป็นอัพยากฤตไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวา มันทรงอยู่ได้นานๆเราจะทำยังไง ก็ต้องหาทางประหัตประหารความอยากคือตัณหาให้พินาศไป เพราะตัณหามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี้การทำลายตัณหาเป็นยังไง องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าต้องใช้มรรคแปด มีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น แล้วก็มีสัมมาสมาธิเป็นปริโยสาร แต่ความจริงมรรคแปดนี่ถ้าอธิบายกันไปก็รู้สึกว่าจะยาวจัด แล้วก็มีผลไม่ชัดนักมรรคแปดนี่ท่านรวมเข้ามาแล้วเหลือสามอย่าง คือศีลสมาธิปัญญา เพราะจิตที่เรามีสภาพไม่เที่ยงไม่ทรงตัวอยู่ได้ดีด้วยอำนาจของฌานในกสิณ ก็เพราะว่าศีลสมาธิปัญญายังมีความเข้มแข็งไม่พอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวปัญญาเป็นตัวสำคัญ สมาธิที่เราจะทรงขึ้นมาได้ก็ว่าอำนาจศีลเป็นพื้นฐาน และมีการกำจัดนิวรณ์ห้ารายการให้ระงับไป สมาธิก็เกิดทรงตัว เมื่อสมาธิเกิดขึ้นมาได้แล้วที่ทรงตัวไม่ได้นานก็เพราะขาดปัญญาความรู้จริง ดังนี้เพราะว่าฌานโลกี ท่านบอกก็แง่งของแข็งก็เพราะขาดปัญญา ถ้ามีปัญญาเสียตัวเดียวฌานโลกีก็ก้าวไปสู่โลกุตระ ฌานที่ได้ทั้งหมดไม่มีอาการเสื่อมจะมีการทรงตัวตลอดเวลา ตอนนี้การที่ทำจิตให้เข้าสู่โลกุตระฌานเขาทำยังไง ก็มานั่งพิจารณาสภาพร่างกายตามความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาปิติทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ ในเมื่อเรามีความเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นปัจจัยเข้าถึงความเป็นทุกข์เพราะการทรงตัวอยู่ การทรงตัวอยู่ในฐานะความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ทุกข์หนัก ทุกข์เพราะความใคร่มีมาก ทุกข์เพราะความหิว ทุกข์เพราะความกระหาย ทุกข์เพราะความหนาวความร้อน ทุกข์เพราะอยากจะแต่งตัวให้สวย ทุกข์เพราะอยากจะมียศถาบรรดาศักดิ์อยากจะมีศักดิ์ศรี อยากจะมีสามีอยากจะมีภรรยา อยากจะมีบุตรธิดาอยากจะมีทรัพย์มากๆสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แม้แต่จะพึงหาได้ตามความประสงค์ของใจก็ตาม แต่อารมณ์ก่อนที่จะได้มันก็เป็นทุกข์ เมื่อได้เข้ามาแล้วมันก็เป็นทุกข์ ทรัพย์สินเมื่อยังไม่ได้เข้ามาอยากจะได้แสวงหาด้วยความเหน็ดเหนื่อย นี่เป็นอาการของความทุกข์ เมื่อได้เข้ามาแล้วเกรงมันจะสลายตัวไปห่วงใยในทรัพย์สินเป็นทุกข์เสียอีกแล้ว ตอนนี้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วอยากจะได้ในสมัยเป็นเด็ก พอถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแทนที่จะมีความสุขไอ้ตัวอยากดิ้นรนอยากจะเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ทุกข์ก็อยากให้มันโตเร็วๆ พอถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ความทุกข์เกิด เกิดเพราะว่าหนึ่ง เครื่องแต่งกายไม่เสมอเพื่อนเขาเป็นทุกข์ เขาแต่งเครื่องอาภรณ์สวยๆมีค่ามากได้แต่เราไม่มีตามเขา อยากจะมีเป็นทุกข์ เมื่ออยากจะมีให้ได้ก็ต้องดิ้นรนหาความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นมาเพราะการหาทรัพย์เป็นทุกข์ ได้อาภรณ์เครื่องประดับชนิดสวยสดงดงามเข้ามาอารมณ์ใจเกรงว่าจะสลายตัวไปเป็นทุกข์ ถ้าของทั้งหลายเหล่านั้นเสื่อมไปโทรมไปสลายไปทุกข์หนักเพราะเสียดายมัน นี่ตอนนี้อยากต่อไปอยากได้คู่ครอง ยังไม่มีคู่ครองดิ้นรนหาจะคู่ครองเป็นที่ถูกใจ อารมณ์ที่ยังไม่ได้เข้ามามันก็เป็นทุกข์ การแสวงหาคู่ครองเป็นทุกข์ เมื่อได้คู่ครองมาแล้วก็ทุกข์จากการบริหารร่างกาย เพื่อความอยู่เป็นสุขระหว่างเรากับคู่ครองเพิ่มภาระหนักเข้ามาอีกมันเป็นทุกข์ นี่เป็นว่าสภาพของความเป็นหนุ่มเป็นสาวกล่าวโดยย่อเป็นทุกข์แบบนี้ นี่มันทุกตอนนี้มันยังไม่พอแถมแก่ตามเข้ามาอีก ไม่มีลูกมีเต้ามันก็เพิ่มทุกข์เย็นแล้วแก่ตามเข้ามา หูฝ้าตาฟานฟันหักผมงอกร่างกายไม่ทรงตัว ทำอะไรก็ไม่ถนัดไปไหนก็ลำบากมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่มันก็ทุกข์อีกแล้ว มันหาความสุขไม่ได้ในที่สุดความตายจะเข้ามาถึงให้เราเลยไม่อยากตายเป็นทุกข์ ถ้าก่อนจะตายสร้างปัจจัยความดีไว้มากก็ยังเป็นบุญ ยังบรรเทาทุกข์ได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วมาเรียกว่าเป็นพรหม ถ้าสร้างกรรมที่เป็นอกุศลไม่มากตายแล้วทุกข์หนักไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน นี่เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นอย่างนี้ก็รวมความว่าถ้าเรายังถือความเกิดอยู่มันเป็นทุกข์ ฉะนั้นเราก็ต้องแสวงหาตัวไม่เกิด เพื่อเป็นการปลดเปลื้องความทุกข์ ถ้าเราแสวงหาความไม่เกิดได้เมื่อไรเราก็พ้นทุกข์เมื่อนั้น อาการไม่เกิดนี้องค์สมเด็จพระพักวันทรงตรัสว่า ให้ทรงศีลให้บริสุทธิ์ให้มั่นคง ทรงสมาธิให้ตั้งมั่น ใช้ปัญญาพิจารณาร่างกายสังขารให้รู้เท่าตามความเป็นจริง ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง เมื่ออารมณ์ไม่ฝืนกฎธรรมดาเมื่อไรเมื่อนั้นปัจจัยแห่งความเกิดจะไม่มี แต่ว่าสำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาไว้แต่เพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้ต่อกันใหม่ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา